สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีผมปลูกเงาะไว้ น่าจะไม่ถึงปีนะ เนี่ยครับ หลังจากน้ำท่วม แล้วก็ตอนนี้น้ำมันลดแล้ว พอดีเดินมาดูแล้ว ต้นเงาะก็ยังสมบูรณ์ดีนะ น้ำท่วมไปประมาณก็ 2-3 อาทิตย์เลยนะ ก็ยังมีการแตกยอดอยู่ ต้นยังเล็กอยู่ ปลูกไว้ประมาณ 8-9 ต้น แต่ว่ามันมีต้นหนึ่งเนี่ย มันเริ่มเหมือนจะมีดอกออกมาหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า มองเห็นไหม ผมก็ไม่เคยปลูกเงาะเหมือนกัน ปลูกครั้งแรก ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละ ว่านี่เป็นดอกมันจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าต้นมันเล็กมาก ต้นมันประมาณ 180 เซนเองนะ เนี่ยครับต้นมัน เนี่ยครับต้นมันเล็กนิดเดียว ต้นมัน ส่วนต้นนี้มันโดนน้ำท่วมหนัก ตอนโดนน้ำท่วมหนักเนี่ย ตอนโดนน้ำท่วมหนักเนี่ยผม มาขยับต้นมัน ทำให้ต้นมันเหมือนจะเหี่ยวเหมือนจะตายครับเนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแตกยอดออกมาใหม่แล้วนะ อันนี้เป็นยอดเก่าที่ตาย อันนี้ยอดใหม่ที่มันเริ่มจะงอกขึ้นมา มันก็เอ็น <laughs> ต้นมันก็จะเอ็นไปตามลมที่มันตอนนั้นพายุมันเอ็นพายุมันพัดแล้วก็ต้นมันก็เอ็นไปเรื่อย นี่ครับแตกมันก็แตกยอดอยู่ เนี่ย ต้นมันก็ล้มหมดเลย ต้นนี้ก็ออกแต่ยอด ยังไม่ออกดอก ส่วนต้นนี้ก็ นี่หลังจากทำแห้งนะ มันก็แตกยอดได้สวยมากเลยนะ เหมือนเงาะมันจะทนน้ำท่วมได้นะ เพราะว่านี่มันน้ำท่วมรอบสองแล้วนะ ปีนี้ ต้นนี้ดูใหญ่หน่อย ต้นมันเริ่มใหญ่มากแล้วนะครับ เริ่มใหญ่ขึ้นมากแล้ว ประมาณ2 นิ้วมือตอนปลูกก็ประมาณนี้ครับ ตอนที่ซื้อต้นปลูกมาก็ประมาณนี้ เป็นต้นเสียบยอดนะครับ ซื้อมาประมาณนี้ อันนี้น่าจะประมาณปีถึงปีไม่จำไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่เคยปลูกเงาะเนาะ ตรงนี้เป็นดินเหนียวด้วยแถมน้ำท่วมอีก เราก็ปลูกแปลกกว่าคนอื่นเนาะ ข้างๆโน้นก็สวนยางพาราทั้งนั้น ฝั่งนี้ก็เป็นปาล์มน้ำมัน ส่วนเราก็ ปลูกไปเรื่อย ปลูกผสมผสานไป ปลูกเท่าที่เราจะคิดว่าปลูกได้ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวค่อย ลงคลิปอื่นๆให้ดูอีกนะครับ